สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ้ มาดูแลในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็ถามดวงกันได้ครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับนะกดแชร์กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ ทีมงานเรามีทั้งหมด 9,999 คนแต่นาทีนี้พวกเรามากันก่อน2คนครับนะเข้ามากันได้ครับนะไปตามหาได้ครับทีมงานเราครับมีคนอยากจะตามหาเรานะมาครับ กดแชร์ออกไปครับนะพอสุดท้ายตามหาคุณก็เจอเราอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแต่ถ้าคุณจะไปหาก็มันก็หาได้นะหลายๆที่มา กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการชั้นสูงสุด ก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป อย่าลืม นะ เพียงคนละ 9,900 นะ 99 แชร์เท่านั้น นะแชร์แล้ว ตามด้วยชี้แร่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ค่ะใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะทักแชทมามีค่าครูนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพไพ่เทพพลังจิตสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ สนใจทักแชทมานะคะ หรือว่าอยากจะ ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะคนละ1คำถามข้างหน้านี้นะคะถามมาคนละ1ข้อนะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนนะเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นนะคะอยากจะรู้เรื่องอะไรไพ่ยิปซีตอบได้ค่ะไพ่ยิปซีการเงินการงานความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มาเล่านะถึงเทคนิคในการดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยคนที่ดูอ่ะจะต้อง1มีจิตสัมผัส2ต้องฝึกสมาธิทุกวัน3ต้องมีเขาเรียกว่าความเข้าใจในเทคนิคในการพยากรณ์อย่างดีถูกต้อง เพราะว่าการที่เราจะดูตรวจองค์ตรวจเทพให้ผู้คนเนี่ยจะต้องมีเทคนิคท่านอาจารย์โอ้ผู้สอนอยู่ประจำก็รู้เห็นทุกเรื่องนี้ประจำใช่ไหม เรื่องการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยต้องใช้จิตสัมผัสครับนะเวลาดูเนี่ยต้องมีพลังจิตอย่างเข้มขลัง
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีพลังจิตเนี่ยดูไม่ได้เพราะทำไมดูไม่ได้เพราะว่า1การที่เราตรวจองค์ตรวจเทพคนเนี่ยต้องแม่นยำนะครับนะไม่งั้นโดนเขาด่านะ โดนเขาด่านะครับนะหลายคนเนี่ยพยายามก๊อปปี้วิธีการของผมแต่ปรากฏว่าก๊อปปี้ไงก็ไม่ขึ้นเพราะว่า1มันไม่ได้แค่ดูเฉยๆแต่มาการดูครั้งนี้มันจะต้องมีพลังจิตชั้นสูงด้วย
มันไม่ใช่แค่การเปิดไพ่ค่ะ เมื่อกี้อาจารย์โอว่างงอาจารย์ท๊อปเปิดไพ่อยู่ มันไม่ได้มีไพ่อะไรวะ อะไรนะตอนแรกก็เอ๊ะทำไมไพ่ฤาษีไม่เห็นขึ้นเลยอาจารย์ท๊อปเอามาจากไหน พอดูไปดูมาฤาษีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆแต่ตอนแรกอะที่กำลังหาอยู่องค์ไหนกันแน่เหมือนท่านซ่อนจริงป่ะ
เมตตามหานิยม
ไม่ยอมเปิดออกมานะคะ แต่พออาจารย์ท๊อปรู้แล้วว่าทักไปว่าเป็นพระแม่เอ้ยอะไรนะว่าเป็นท่านปู่ฤาษีใช่ไหม หลังจากนั้นปู่ฤาษีก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แปลกเหมือนกันนะแปลก
ท่านอาจารย์โอ้ผู้รู้เนี่ย ศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ลี้ลับและเป็นศาสตร์ที่เรียกว่า ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะ เรื่องการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ย
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะมีกติกาดังนี้นะคะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู2พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะผมบอกได้เลยว่าในชีวิตเนี่ยในการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ย ผม ตรวจได้ทั้งนั้นเว้นแต่อย่างเดียวคนโรคประสาทที่ผมตรวจไม่ได้ทำไมตรวจไม่ได้เพราะเขาเป็นโรคประสาทแล้วจิตเขาไม่นิ่งไงพอจิตเขาไม่นิ่งแล้วอ่ะการตรวจมันก็ยิ่งยากใหญ่ถามว่าตรวจได้ไหมถึงตรวจได้ก็เท่านั้นแหละครับนะกดแชร์แล้วครับนะตามด้วยชีแรน
อือหือ
นะ และตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะครับซึ่งมีท่านอาจารย์โอ้นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับนะ ก็มาเหมือนเดิม การที่เราพูดอ่ะผมมาพูดให้ฟังนะว่าการตรวจองค์ตรวจเทพเป็นเทคนิคจำเพาะของแต่ละคนไม่มีที่ไหนสอนได้นะครับนอกจากว่าคนนั้นต้องฝึกฝนเอาถึงคนนั้นจะฝึกฝนสอนคนได้แต่ว่าความแม่นยำนั้นจะต้องขึ้นแต่เฉพาะบุคคลจริงไหม
อืม
มันไม่ใช่ว่าแบบการดูแบบสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเขาเรียกว่าอธิสมานกายเนี่ย จะมองได้แบบละเอียดนะการมองละเอียดเนี่ยมันยากเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งจิตคุณต้องนุ่มจิตคุณต้องแบบว่าเหมือนกับเข้าฌานง่ายเมื่อเข้าฌานง่ายก็คือเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับคนใกล้หลับเนี่ยคุณคิดว่าจะหลับคุณก็หลับไปเลยอะไรเงี้ยมันต้องออกแนวนั้นเลยแบบ เหมือนกับว่านั่งปั๊บ มองเห็นปุ๊บนั่งปั๊บมองเห็นปุ๊บอะไรประมาณเนี้ย
เกี่ยวอะไรกับการหลับ
เพราะการหลับอ่ะต้องเข้าสู่ปฐมฌานถึงจะหลับได้ถ้าไม่เข้าสู่ปฐมฌานเร็วอ่ะหลับยากถ้าคนหลับยากก็
แล้วตอนอาจารย์ทับตรวจลงตัวเทพเกี่ยวอะไรกับหลับ
เกี่ยวเพราะว่าอาจารย์ท็อปเนี่ยคือเวลาเราทำสมาธิเนี่ยเวลาเรานั่งอยู่เงี้ยเวลาเราจะตรวจองค์ให้คนเนี่ยผมจะ ทำจิตนิ่งในพักหนึ่งจิตนิ่งเนี่ยหมายถึงไม่สนใจสภาวะภายนอกพักหนึ่ง แล้วจะดูซิว่าสมาธิเนี่ยเล็งเข้าไปในหัวเราเนี่ยในหัวเราที่ควานอยู่เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นด้วยถ้ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นพักหนึ่งนะภาพจะปรากฏขึ้นในหัว จึงทำให้เกิดการเห็น
อ่ะแล้วไม่หลับอ่ะ
ไม่หลับไม่หลับเพราะว่ามันเป็นฌานคือเข้าใจคำว่าฌานไหม
นิ่งไปแล้ว อืมแต่ฌานแต่คนเราเวลาหลับตาแล้วเข้าฌานก็คือหลับไปเลยไม่ใช่เหรอ
การหลับ มันมีหลับไปเลยอันนั้นเขาเรียกลูกฟักอันนั้นเขาเรียกว่าไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าจะได้ก็คือขณะนั้นน่ะไม่หลับตาแต่ว่าเขาบอกว่าแม้กระทั่งเปิดตาถ้าคนฝึกมาดีๆมีสมาธิดีๆก็สามารถเห็นได้เรื่องนี้เพราะมันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าพลังจิตโดยตรงพลังจิตคือ
รู้สึกว่าจะละซับซ้อนนะคะใครๆก็ทำไม่ได้อ่ะอาจารย์ท็อปอ่ะ
อาจารย์โอเนี่ยถ้าอาจารย์โอฝึกตามอาจารย์ท็อปอยู่เรื่อยอาจารย์โอจะได้สวัสดีนะ
อ่ะสวัสดีโตจ้า
โตแชร์ออกไปเลย 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะแล้วตามด้วยคำถามนะ เร็ว นะแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามนะ เดี๋ยวอาจารย์ท็อปจะแชร์ออกไปก่อน ว่าแชร์จนหมดแล้วนะอ๋อลืมแชร์เครื่องนี้ นะ นะครับกดแชร์ออกไปครับนะเรามาทำรายการแล้วนะการทำรายการเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่ง การที่เรามานั่งดูดวงคนเนี่ยผมรู้หรือเปล่าว่า
มาแล้วมาแล้ว
มา
ท็อปแชร์ก่อน
เอาใครถามเอาใครถามมา
แชร์แล้วปรางความรักมีแฟนแล้วค่ะ
ไพ่บอกดีมีเมตตามหานิยม
คบกันนานดีนะคะ คุณปรางนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เข้ามากันได้นะครับนะ
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม
แชร์แล้วค่ะแม่โตจะขายของได้ช่วงไหนครับ
เราดูแค่3วันนี้นะ
ดู3วันนี้จะขายของได้ไหม
ก็ขายได้นะ3วันนี้นะ
ค่ะ ระดับควีนถือเหรียญเลยนะ เป็นรองคิงถือเหรียญแค่อย่างเดียวอันนี้ระดับ รองใหญ่สุดนะคะเหรียญรองใหญ่สุด ก็ได้เยอะละนะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
ภาย ใน3วันนี้โตจะขายของได้เงินก้อนหนึ่งเลยล่ะนะ ก้อนเงินก้อนเลยล่ะ
เพราะว่าไพ่มันออกมาดีมันมี
ไพ่เงินเยอะใช่ไหมจ๊ะทอง
ใช่ นะ
3วันนี้ค่ะโต
มีคนถามเข้ามาแล้วสอบสัมภาษณ์
แชร์แล้วเป็นพน.สอบสัมภาษณ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะติดไหมคะประกาศ22กุมภา ไม่น่าติดนะเนี่ย
มันไม่ดีอ่ะไพ่มันออกไม่ดีนะดูแค่3วันนี้เราดูแค่ 3 วัน
คือดูแค่ 3 วัน
เดี๋ยวมาถามใหม่แล้วกันรอใกล้ๆใกล้ๆสัก20อ่ะมาถามนะจะรู้ผลนะ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยจะดีนะ
เหมือนเราต้องอ่านเยอะค่ะนะ ต้องอ่านเยอะๆฝึกเยอะๆทบทวนเยอะๆ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับนะกดแชร์แล้วโอ้โห หมดเวลาลงแล้วนะเนี่ย นะ อ่ะเอาละครับ
คนเพิ่งเข้ามาช่วงหลังๆค่ะอาจารย์ท็อป
เดี๋ยวไปทำอีกช่องนะ จะไม่ทำ
ทำสิ
อ่ะเดี๋ยวจะไปทำอีกช่องนะช่องอะไร
ช่องยิปซีโอสิริกรหมายถึงว่าเพจนะคะเพจยิปซีโอสิริกรเดี๋ยวจะไปทำรายการคนละหนึ่งคำถามกันนะคะ ถามดวงคนละหนึ่งคำถามไปต่อเพจนั้นนะคะเพราะว่าเพจนี้หมดเวลาแล้วค่ะ